สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกเพจ กรีนไลค์ฟาร์ม นะครับ รวมไปถึงสมาชิกที่ติดตามทางช่อง Channel YouTube ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำขั้นตอนการผสมปุ๋ย AB นะครับ ว่าขั้นตอนผสมนั้นต้องทำยังไงนะครับ แล้วก็น้ำที่เราจะนำมาใช้ในการผสมเนี่ยควรที่จะเป็นน้ำอะไรนะครับ มาพูดถึงอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็จะมีถังใส่สารละลายนะครับ A กับ B นะครับ ซึ่งควรที่จะมีฝาปิดมิดชิดนะครับ แล้วก็อยากจะแนะนำก็คือควรที่จะเป็นถังทึบแสงนะครับ หรือใครจะใช้แกลลอนก็ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของเนื้อปุ๋ยที่เราสั่งซื้อมา อาจจะเป็นชุด ห้า ลิตร สิบ ลิตร ยี่สิบ ลิตร ก็ว่ากันไปตามความเหมาะสมนะครับ คราวนี้แนะนำเพิ่มเติมในส่วนของถังที่เราจะนำมาละลายสาร A กับสาร B นะครับ ซึ่งควรที่จะมีถังสามารถบรรจุน้ำเนี่ยได้มากกว่าขนาดของจำนวนลิตรของปุ๋ยนะครับ อย่างเช่นชุดด้านหน้าเนี่ย จะเป็นชุดขนาด ยี่สิบ ลิตรนะครับ ที่เราจะมาสาธิตกันในวันนี้ ถังด้านหน้าของผมเนี่ยถัง A กับถัง B เนี่ยจะสามารถบรรจุน้ำได้ สามสิบ ลิตรทั้งคู่นะครับ ซึ่ง ผมจะใส่น้ำไปแล้วเนี่ย A ยี่สิบ ลิตร แล้วก็ B ยี่สิบ ลิตรก็จะเหลือพื้นที่จากปากถังนะครับ อยู่ประมาณนี้ให้เราสามารถ คนสารละลายได้นะครับ โดยที่มันไม่หกเลอะเทอะนะครับ ก็ถังที่เราจะนำมาใช้เนี่ยก็ควรที่จะมีขนาดมากกว่าจำนวนลิตรของปุ๋ยอยู่สักหน่อยนะครับ แล้วก็ เนื้อปุ๋ยที่เราจะนำมาใช้นะครับ ก็จะเป็นทั้งสต็อก A แล้วก็สต็อก B นะครับ อุปกรณ์ก็มีเท่านี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวจะมาพูดกันถึงเรื่องน้ำ ก็มาพูดต่อกันถึงเรื่องของน้ำนะครับ ที่เหมาะสมที่จะนำมาใช้ในการผสมปุ๋ย AB นะครับ น้ำที่เหมาะสมอันดับแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นน้ำกรอง อาร์ โอ ที่ดีที่สุด แต่คราวนี้หลายๆบ้านเนี่ยอาจจะไม่มีเครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ หรือหาไม่ค่อยได้นะครับ ก็หายากสักหน่อย แล้วก็น้ำที่สองนะครับ ก็จะเป็นน้ำประปานะครับ ส่วนภูมิภาค ซึ่งในเขตกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลหรือในอำเภอเมืองของจังหวัดต่างๆเนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นน้ำประปาส่วนภูมิภาคกันอยู่แล้ว ก็สามารถนำมาใช้งานได้เลย แต่ก็ย้ำนะครับว่าเป็นประปาส่วนภูมิภาคนะครับ ไม่ใช่น้ำประปาหมู่บ้านที่เป็นน้ำบาดาลอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ทางด้านขวามือนะครับ น้ำกรองถังขาวซึ่งหลายๆคนก็คงคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ก็จะเป็นน้ำกรองถังขาวถังละสิบบาทสิบสองบาทก็ว่ากันไปนะครับ ถังหนึ่งก็ตก ยี่สิบ ลิตรได้นะครับ ถังหนึ่งของผมเองก็จะใช้น้ำถังขาวในการผสมปุ๋ย AB นะครับ แล้วก็ถ้าใครหาไม่ได้เลยจริงๆเนี่ยก็แนะนำเป็นน้ำฝนไปนะครับ น้ำที่ไม่แนะนำเลยก็จะเป็นพวกน้ำคลองนะครับ หรือน้ำบาดาลเนี่ยไม่แนะนำเลย ถามว่าทำไมเราไม่แนะนำน้ำบาดาลนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยน้ำบาดาลแต่ละพื้นที่เนี่ยจะค่อนข้างมีแคลเซียมในน้ำที่สูงนะครับ ซึ่งเมื่อแคลเซียมในน้ำบาดาลมันสูงเนี่ย ไปเจอกับฟอสเฟตที่อยู่ในปุ๋ยสต็อก B ด้านหน้านะครับ มันก็จะเกิดปฏิกิริยาต่อกันทำให้เกิดการจับตัวกันตกตะกอนได้นะครับ ก็ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้เป็นน้ำทางขาวดีกว่านะครับ เพราะว่าน่าน่าจะหาง่ายที่สุดแล้วนะครับ โอเคครับ ก็เบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้อ้อลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ น้ำที่เราจะใช้มาผสมปุ๋ย AB เนี่ยไม่ควรที่จะปรับค่า pH ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าในการปรับค่า pH ในบางครั้งเนี่ยกรดไนตริกเนี่ยจะไปเพิ่มความหนาแน่นของน้ำอาจจะทำให้เนื้อปุ๋ยไม่ละลายได้นะครับ เดี๋ยวไปสาธิตวิธีการผสมปุ๋ยสต็อก A กันก่อนนะครับ แล้วก็ไล่มา B นะครับ ก็เดี๋ยวมาสาธิตนะครับ วิธีผสมสต็อก A กันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาดถัง สามสิบ ลิตร อย่างที่ผมได้แจ้งไว้นะครับ แต่ว่าปุ๋ยที่เราจะนำมาผสมสาธิตในวันนี้จะเป็นชุด ยี่สิบ ลิตรนะครับ ผมก็จะใส่น้ำ ยี่สิบ ลิตรลงไปเลยนะครับ แล้วก็จะเหลือพื้นที่ทำให้เราสามารถคนน้ำได้โดยที่น้ำมันไม่หกล้นมาที่ปากถังนะครับ ปุ๋ยที่ทางร้านจัดจำหน่ายนะครับ แจ้งไว้ก่อนว่าจะเป็นแบบ weight by volume นะครับ ไม่ได้เป็น weight by weight แบบสมัยก่อนแล้วนะครับ weight by volume คืออะไรนะครับ weight by volume ก็คือสามารถใช้น้ำนะครับตามจำนวนลิตรของปุ๋ยนั้นๆได้เลยนะครับ ซึ่งออย่างเช่นชุด ยี่สิบ ลิตรนะครับ ก็คือใช้น้ำ ยี่สิบ ลิตรได้เลย ชุด ห้า ลิตรก็ใช้น้ำ ห้า ลิตรได้เลยนะครับ ซึ่ง weight by weight แบบสมัยก่อนเนี่ยหรือ บางเจ้าอาจจะยังขายอยู่นะครับ ก็จะเป็นแบบ อย่างเช่นอันนี้ชุด ยี่สิบ ลิตรนะครับ ตักน้ำมา ยี่สิบ ลิตร ก็ทำตำหนิระดับน้ำไว้นะครับ แล้วก็อาจจะต้องตักน้ำออกสักลิตร สอง ลิตร แล้วก็เทเนื้อปุ๋ยลงไปทั้งหมดนะครับ แล้วก็ เติมน้ำลงไปให้มันกลับมาที่ระดับขีดที่เราทำตำหนิไว้นะครับ อันนั้นคือ weight by weight นะครับ แต่ปุ๋ยที่ร้านเนี่ยไม่ไม่ต้องทำอย่างนั้นนะครับ ยุ่งยากเกินไป แล้วก็จะ ทำมาให้มันใช้งานง่ายนะครับสำหรับลูกค้าก็จะเป็น weight by volume ซะนะครับ ก็พูดกันมาเยอะแล้วก็มาผสมปุ๋ยกันดีกว่า เนื้อปุ๋ยที่ทางร้านนำมาจัดจำหน่ายนะครับ ก็จะเป็นเนื้อที่บริษัทไฮฟ้านำเข้าจากอิสราเอลนะครับ วิธีการผสมก็เทสต็อก A ลงไปนะครับ จะตัวไหนก่อนก็ได้นะครับ ไม่ไม่จำเป็นไม่หรือก็ไม่ fix นะครับว่าจะต้อง อะไรก่อนอะไรหลังเททั้งหมดลงไปพร้อมกันได้เลย แล้วก็ปุ๋ยที่ทางร้านจำหน่ายนะครับ สูตรใหม่นะครับที่ที่เป็นปุ๋ยไทยเนี่ยจะนำ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับมารวมอยู่ในสต็อก A แล้วนะครับ ใครที่เคยใช้ไปก่อนหน้านี้เป็น สิบห้าศูนย์ศูนย์ แล้วก็เหล็กแดงแล้วก็เหล็กโลนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เอาเอาเอ่อ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ผสมพร้อมกันได้เลย เทลงไปสองตัวแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหล็กแดงนะครับ แล้วก็เหล็กโล แล้วก็คนให้ปุ๋ยละลายเข้ากันนะครับ ใช้มือก็ได้ใช้ขันก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้ ท่อ พี วี ซี มากวนเอาก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของเรานะครับ แต่ถ้าเป็นสต็อก B ก็แนะนำเอา ท่อเอาอะไรมากวนดีกว่านะครับเพราะสต็อก B มันจะเย็นมือมาก เดี๋ยวตัดต่อนะครับเดี๋ยวจะคนให้ละลายก่อนเดี๋ยวมาดูตัว เอ่อเนื้อปุ๋ยกันนะครับ ก็กวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้ แม่ปุ๋ยสต็อก A นะครับที่มีเนื้อสีแดงแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรปุ๋ยผักไทยนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่สต็อก B เลยนะครับ มาต่อกันที่สต็อก B เลยนะครับสต็อก B ในปุ๋ยผักไทยเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมดห้าตัวนะครับ จากเดิมที่เคยมีหกตัวนะครับเพราะว่าเราย้ายจาก สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ไปอยู่ในกลุ่ม A แทนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับใส่ทุกตัวลงไปไม่ต้องเรียงตามลำดับนะครับ หลายคนเคยเข้ามาสอบถามนะครับว่าปุ๋ยนั้นหมดอายุไหมครับจริงๆไม่หมดนะครับ สามารถใช้งานได้ตลอดจนกว่าจะหมดเพียงแต่เก็บรักษาก็อย่าเอาถังไปตั้งตากแดดนะครับหรืออย่าให้มันถังมันร้อนนะครับ แล้วก็ปิดฝาให้มันสนิทมิดชิดทุกครั้งนะครับที่ใช้งานถ้ามันมีตกตะกอนบ้างก็ ใช้ขันหรือใช้อะไรลงไปกวนนะครับให้มันเกิดการแตกตัว แล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้อีกครั้งนะครับ สีจากสต็อก B เนี่ยจะเป็นสีฟ้าสีเขียวก็แล้วแต่เนี่ย ขึ้นอยู่กับนิกสเปรย์ที่นำมาใช้นะครับ นิกสเปรย์ก็คือตัวนี้นะครับ ใส่ลงไป เคยมีลูกค้าบางคนเคยใช้เป็นสีฟ้านะครับแล้วก็สั่งชุดใหม่ไปเป็นสีเขียวก็ตกใจนะครับว่า มันผิดปกติหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับสีที่ได้นะครับในสต็อก B เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับสีของนิกสเปรย์นะครับ หลักๆนิกสเปรย์นะครับก็จะมีอยู่แค่สองสีนะครับก็คือสีเขียวกับสีฟ้านะครับ คนจนกว่ามันจะละลายทั้งหมดนะครับ B ก็จะละลายยากกว่า A สักหน่อยนะครับ ก็คนค่อยๆใจเย็นๆไปนะครับคนไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะครับ มันก็จะยังไม่ค่อยละลายแบบนี้นะครับ กวนไปสักพักนะครับ ก็ต่อต่อมาที่กวนสต็อก B เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้แม่ปุ๋ยสต็อก B นะครับสต็อก B เนี่ยค่อนข้างใช้ระยะเวลาในการกวนที่ค่อนข้างนานกว่าสต็อก A อยู่สักหน่อยนะครับ ก็ค่อยๆคนกันใจเย็นๆสักนิดหนึ่งจนกว่าเนื้อปุ๋ยทุกตัวจะละลายดีแล้วก็เป็นอันเสร็จ แล้วก็สีที่ได้อย่างที่ผมได้พูดไว้นะครับของสต็อก B เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับนิกสเปรย์ที่เอามาใช้หรือร้านนั้นๆที่จำหน่ายนะครับว่า ใช้เป็นสีของอะไรหลักๆก็จะมีอยู่สองสีก็คือสีฟ้ากับสีเขียวอย่างที่ผมได้พูดไว้ ก็เป็นอันเสร็จนะครับวิธีการผสมปุ๋ย AB ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ยกไปตั้งในที่ร่มอากาศถ่ายเทนะครับไม่โดนแดดนะครับ แล้วก็หากทิ้งปุ๋ยไว้นานๆนะครับบางทีในสต็อก B เนี่ยเราจะเห็นเกิดการตกตะกอนอยู่บ้างนะครับก็ไม่ต้องไปตกใจอะไรเราก็หาขันลงไปกวนทำให้มันเกิดการแตกตัวแล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้อีกครั้ง หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับก็เข้าใจตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนก็กลับเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ทางเพจ กรีนไลค์ฟาร์มนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับทาง channel YouTube นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามกันไว้นะครับมีคลิปใหม่ๆก็จะมาอัปเดตให้ดูกันอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ผู้ที่อยากเข้ามาหาประสบการณ์พูดคุยนะครับก็มีทางกลุ่ม LINE Square นะครับก็ลองไปติดตามดูทางหน้าเพจนะครับ ก็เข้าไปพูดคุย กันในนั้นได้นะครับ แล้วก็ทุกท่านที่ อยากจะสอบถามราคาอุปกรณ์หรือขอคำแนะนำส่วนตัวเนี่ยก็รบกวนติดต่อมาทาง ไลน์ส่วนตัวของผมเองดีกว่านะครับซึ่งก็สามารถดูได้จากทางหน้าเพจ กรีนไลค์ฟาร์มได้เหมือนกันอีกทางหนึ่ง ทาง inbox ทางเพจเนี่ยจะไม่ค่อยสะดวกตอบสักเท่าไหร่นะครับพอดีว่า แอปมันไม่ค่อยเด้งการแจ้งเตือนเวลามีสมาชิกหรือกลุ่มลูกค้า inbox เข้ามานะครับก็รบกวนติดต่อทาง ไลน์ดีกว่า ก็จบคลิปวิธีการ ผสมปุ๋ย AB นะครับสวัสดีครับ